คนร้ายด้านนอกประตูวัง จัวฉิงแตะมือกู้อวินเบาๆ เอ่ยเพียงว่า เธอรออยู่นอกวังก็พอแล้ว อืม สารวัตรสาวรับคำสั้นๆ เจตนาที่มาวันนี้ก็เพื่อต้องการให้กำลังใจเพียงเท่านั้น คดีของโหลซี่เหยียนเป็นเรื่องที่เพื่อนต้องสะสางด้วยตัวเอง ซึ่งเธอไม่กลัวว่าทุกอย่างจะล่ม เพราะทั้งเธอและฉิงต่างวางแผนรับมือมาค่อนข้างรัดกุม ส่วนที่เหลือก็ต้องสุดแต่ฟ้าลิขิตแล้วล่ะ ทั้งสองมองตากันพักใหญ่ อยู่ๆจั่วฉิงก็ยิ้มออกมา รู้ไหมอวิน ถ้าเธอเป็นผู้ชาย ฉันอาจตกหลุมรักไปแล้ว กู้อวินฉีกยิ้มตอบ ในที่สุดก็ระเบิดหัวเราะฮ่าฮ่าจนผู้คนที่เดินผ่านไปมารอบด้านเหลียวหลังมามอง แล้วตอนนี้ไม่ได้รักฉันหรือ ใหญ่บ้า หมอสาวผู้คลั่งรักเขินจัด เอื้อมมือบิดใบหูกู้อวินจนแทบจะหลุดออกจากหัว กู้อวินยิ้มกว้าง ถูใบหูไปมา การเป็นเพื่อนรักไม่มีแบ่งแยกชายหญิง อยู่ด้วยกันได้ตลอดไป คิดคิดดูแล้วฉันชอบนะ อยู่ด้วยกันตลอดไป จั่วฉิงพยักหน้าแล้วพูดเบาๆ ขอบคุณนะ ยังจะขอบคุณอะไรกันเอก วันนี้ยายฉิงสมองมีปัญหาหรือไง อยู่ๆก็มาดราม่าใส่ ที่จริงแล้วเธอไม่ได้มีบุญคุณกับยายฉิงมากมายอะไรอย่างที่อีกฝ่ายคิด การที่โหลซี่เหยียนจะเข้าหรือออกจากคุก ก็เป็นเพียงกลหมากกระดานหนึ่งเท่านั้น ค่ายกลตั๊กแตนจับจักจันโดยมีนกกระจิบรอเก็บซากอยู่ด้านหลัง เป้าหมายของฉิงคือต้องการช่วยโหลซี่เหยียนออกมาทันที เป้าหมายของเยี่ยนหงเทียน คือลดทอนอำนาจของครอบครัวไทเฮาตำหนักประจิมที่มีอยู่ในราชสำนัก ต่างคนต่างคว้าสิ่งที่ตนต้องการ เธอเป็นเพียงแค่เชือกเส้นบางๆ ทำหน้าที่เชื่อมประสานให้ผู้มีผลประโยชน์ร่วมได้มาพูดคุยต่อรองกันก็เท่านั้น จั่วฉิงพยักหน้าสีหน้ามุ่งมั่นกว่าเดิม เอาล่ะ ฉันต้องไปแล้วสำหรับอวิน แค่คำว่าขอบคุณนั้นไม่เพียงพอที่จะแสดงออกถึงความตื้นตันใจของเธอได้ คุณหมอจั่วตั้งใจไว้ว่า ทุกนาทีต่อจากนี้ หากมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับเพื่อนรัก เธอเองก็จะทุ่มทั้งกายใจเข้าช่วยสุดตัวเช่นกัน ระวังตัวด้วยนะ เข้าวังครั้งนี้แท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นการร้องทุกข์ต่อเยี่ยนหงเทียน แต่เป็นการประจันหน้ากับไทเฮาตำหนักประจิมเสียมากกว่า แม้ว่ากู้อวินจะรู้สึกลำบากใจบ้าง กับการซ้อนแผนใช้งานไปยี่ป้ายสีไทเฮาประจิม แต่จำต้องปล่อยเลยตามเลย เพราะรู้ดีว่าการเมืองในราชสำนักนั้นซับซ้อนกว่าคดีอาญาจะอ่อนแออ่อนข้อให้ใครไม่ได้โดยเด็ดขาด แน่นอน วางใจเถอะ ฉันไม่ลงแข่งในศึกที่ตัวเองไม่มั่นใจหรอก ประกายตาแน่วแน่บนหน้าฉิง ส่งให้เพื่อนดูงดงามนัก เพื่อที่จะช่วยโหลซี่เหยียน คาดว่าคราวนี้คุณหมอจั่วคงสู้สุดใจ เมื่อเห็นว่าสู้หลิงกับตันยี่หลันพากันเดินเข้ามาสมทบ กู้อวินจึงพยักหน้าน้อยๆ แล้วถอยห่าง ปล่อยให้สามชีวิตเดินเข้าประตูวังไป จู่ๆสู้หลิงก็หยุดชะงัก และหันกลับมามองเธอด้วยสายตาหยาดเยิ้มทำสีหน้าเลียนแบบดอกทานตะวันบานแฉ่ง คล้ายกับเมื่อคืนก่อนนั้นที่นั่งคุยกันทั้งคืน กู้อวินสะดุ้งโหง ปั้นหน้าต่อไม่ถูก ได้แต่พยักหน้ารับและชูสองนิ้วให้ เออ แปลกดีนะคนเรา สารวัตรกู้คาดว่าพวกเขาคงต้องเผชิญหน้ากับเยี่ยนหงเทียน อย่างน้อยก็สัก สามถึงสี่ ชั่วโมงถึงจะออกมาได้ หน้าประตูวังเต็มไปด้วยทหารรักษาการ คุณสารวัตรไม่อยากจะยืนจ้องตากับทหารยามอยู่แบบนี้ แล้วก็ไม่นึกอยากกลับไปนั่งรอที่จวนแม่ทัพอีกด้วย จึงเลือกเดินไปยังโรงเตี้ยมที่ใกล้ที่สุดแทน ถึงจะบอกว่าใกล้ที่สุด แต่ก็ทำเอาขาลากทีเดียว เธอไม่ได้ขี่ม้ามา จึงมีโอกาสเดินชมวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านร้านตลาด กู้อวินเดินทอดน่องอยู่บนถนนสีเทาอย่างเชื่องช้า สมองครุ่นคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆของสู้หลิงในตลอดหลายวันมานี้ ไม่ใช่ว่าจะลำบากใจอะไรหรอกนะ หลังจากเมื่อคืนก่อนที่ถูกเขาดึงตัวไว้ไม่ยอมปล่อย เธอก็ได้บทเรียนราคาแพงทำให้ต้องระวังทุกครั้งที่เจอหน้ากัน ต้องคอยรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของตน ทว่าหลังจากคืนนั้นสู้หลิงเองก็ไม่เคยแสดงอาการสติหลุดอีก เพียงแต่ว่าเขาจะขยันมองเธอบ่อยครั้งกว่าเดิม แววตาที่ใช้มองก็ซับซ้อนจนหน้าขนลุกทำเอาคุณสารวัตรถึงกับตึงเครียดเพราะคาดเดาความคิดของอีกฝ่ายไม่ถูก
ยามเย็นเช่นนี้ ชาวบ้านต่างพากันจุดไฟขับไล่ความหนาว ผู้คนสองข้างทางเริ่มบางตาลงทุกที ร้านหาบเร่ส่วนใหญ่กำลังสาละวนกับการเก็บของกลับบ้าน กู้อวินครุ่นคิดจนฟ้าเริ่มมืด ฝีเท้าที่เดินก็ช้าลง ทันใดนั้น ร่างในชุดผ้าไหมสีดำที่แสนจะคุ้นเคย ก็ผลุบออกมาจากตรอกด้านหน้า ฟ้ามืดแล้วแสงจันทร์ก็ไม่ค่อยสว่างนัก ทว่าผมเงินอันเป็นเอกลักษณ์นั้นไม่ต้องมองซ้ำก็รู้ทันทีว่าเป็นใคร เรือนผมที่เจิดจ้า คล้ายเทพอสูรจิ้งจอกเงินในตำนาน ใต้หล้านี้มีเพียงหนึ่งเดียว เอาเทียน พบกันเข้าโดยบังเอิญเช่นนี้ กูอวินก็พลันนึกถึงแผลที่มือของชายหนุ่มอย่างเป็นกังวล จริงสิ บาดแผลนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อันที่จริง ถ้าอยู่ในยุคปัจจุบัน เธอจะต้องดูแลรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล ชดเชยให้เขาตามกฎหมายด้วยซ้ำ สารวัตรกู้เร่งฝีเท้าเร็วขึ้น วิ่งไล่พลาง ตะโกนเรียก เอาเทียน ช้าก่อน ไกลออกไป ร่างหมอนั่นหยุดชะงักลงชั่วครู่ กู้อวินนึกว่าอีกฝ่ายจะหยุดรอ ก็เลยวิ่งตรงเข้าไปหา น่าเสียดาย ร่างในชุดดำหยุดอยู่เพียงขณะจิต ก็เร่งฝีเท้าวิ่งห่างออกไป เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิม เฮ้ เอาเทียน กู้อวินขมวดคิ้ว เป็นบ้าอะไรกัน ทำไมยิ่งเรียกก็ยิ่งวิ่งล่ะ เอาเทียนมีนิสัยรักสันโดษเย็นชาก็จริงอยู่ แต่ความรู้สึกเร่งรีบเหมือนกำลังหนีความผิด เช่นที่ทำในตอนนี้ เขาไม่เคยเป็นมากก่อน กู้อวินเกิดความสงสัย เพราะจากที่เคยสังเกตบุรุษผู้นี้มีบุคลิกที่เรียบนิ่ง ไม่ลุกลี้ลุกลน เกิดเรื่องอันใดขึ้นหรือ ด้วยจิตใจที่ใฝ่รู้ตามสัญชาตญาณของตำรวจ จึงตัดสินใจตามไปดู สารวัตรกู้เร่งฝีเท้าเร็วขึ้น ร่างในชุดดำวิ่งหลุบซ้ายหลีกขวาว่องไวนักทำให้กู้อวินต้องออกแรงพอสมควรในการไล่ตาม ในที่สุดเธอก็เห็นร่างในชุดดำแวบเข้าตรอกเล็กๆทางขวา แล้วหายลับไปต่อหน้า หญิงสาววิ่งไปหยุดยืน หอบแหกๆอยู่หน้าตรอก พลานครุ่นคิดว่าจะตามต่อไปดีหรือไม่ ในตรอกนั้นมืดมาก เป็นตรอกตันหรือเปล่าก็ยากจะเดา เพราะมองไม่เห็นสุดทางเดิน ระหว่างทางซ้ายขวามีลังไม้วางระเกะระกะ แต่ไร้ซึ่งเงาร่างของเอาเทียนเสียแล้ว หายไปไหน ดวงตาช่างสังเกตของกู้หวินที่คมกริบดุจตาแมว หรี่ลง แล้วกวาดมองตรอกมืดๆเบื้องหน้า ช่างดูรกครุงรังเหมาะกับการเล่นซ่อนหาเสียจริง เอาเทียนยังคงอยู่ในตรอกนี้แน่ๆ เพียงแต่เธอไม่เข้าใจว่าเหตุใดจึงต้องหลบหน้ากันด้วย ครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ สารวัตรกู้จึงตัดสินใจเดินลงปลายเท้าแผ่วเบา เข้าไปในตรอกมืดอย่างระมัดระวัง ยิ่งเดินลึกมากเท่าใด มือที่กุมปิ่งเลี่ยนก็ยิ่งกระชับแน่น กระบี่ในมือสั่นไหวเป็นระยะระยะ เหมือนจะรู้สึกได้ถึงกลิ่นไออันตรายที่ครอบคลุมอยู่โดยรอบ จู่ๆ ปิ่งเลี่ยนในมือก็หยุดสั่น กู้หวินพบว่าตนเองยืนอยู่ตรงจุดที่ลึกที่สุดในตรอกมืด แล้วก็เป็นดังที่คาดไว้ ตรอกนี้เป็นตรอกตัน มีทางเข้าออกแค่เพียงทางเดียว แล้วเอาเทียนจะเร้นกายหายไปได้อย่างไร สารวัตรคนเก่งมัวแต่ครุ่นคิด จึงไม่ได้สำเนียกถึงการจับจ้องของใครบางคน คนผู้นั้นซุ่มตัวอยู่ในมุมมืดท่ามกลางลังไม้ หยิบศรสั้นบางเฉียบดอกหนึ่ง ใส่คันธนูแล้วยกเล็ง ปลายเหล็กของลูกศรเปล่งประกายแวววาว สีฟ้าบาดจิต สีเข้มเช่นนี้ แสดงถึงพิษร้ายที่แฝงเร้น ซุ่มรอขอเพียงปลายศรสัมผัสผิวเนื้อเพียงเล็กน้อย ย่อมกำจัดชีวิตหนึ่งได้โดยไม่ยากเย็น ศรสั้นที่ว่านั้นเล็งตรงไปยังร่างของสตรีที่กำลังเดินวนเวียนอยู่ในตรอก ดึงสุดสาย ในตอนที่ศรสั้นกำลังจะยิงออกไปนั่นเอง ร่างหนึ่งในชุดไหมสีดำก็วูบผ่านอากาศเข้ามาบดบังทุกอย่างเสียสิ้น เจ้าของคันศรขบกรามแน่น หัวเสียยิ่งนัก แต่ก็ต้องยอมลดมือลงอย่างเชื่องช้า นั่นเอง จู่ๆก็มีคนสะกิดบ่าเธอ กูหวินหันขวับแล้วสะดุ้งเฮือก เอาเทียน มองหาข้าหรือ เสียงทุ้มต่ำ น้ำเสียงเรียบ กลิ่นไอเย็นเฉียบ นี่คือเอาเทียนคนเดิมที่เธอรู้จัก น่าประหลาดยิ่งนับ ทันทีที่ชายหนุ่มปรากฏตัว ความรู้สึกอันตรายที่แทรกลึกไปทั่วบรรยากาศก็พลันหายวับไป กูหวินถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เก็บกระบี่กลับเข้าฝักก่อนจะเอ่ยถามอย่างไม่พอใจ เมื่อกี้เจ้าหนีอะไร ผู้เล็งศรสั้นพยายามเล็งอีกครั้ง ร่างสูงใหญ่ของเอาเทียนยืนบังนางผู้นั้นจนมิด ไม่เหลือแม้กระทั่ง
เงาเล็งสออยู่นานก็ยังหาช่องว่างไม่เจอ ผู้ที่ซ่อนตัวรู้สึกโกรธจัดจนโลหิตแทบจะปะทุ เอาเทียนนิ่งเงียบไม่พูดจา ในตรอกมืดนั้นแสงน้อยเหลือเกิน กูอวินจึงมองไม่เห็นอากัปกิริยาของอีกฝ่าย ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจที่ถี่เร็วกว่าปกติอยู่เล็กน้อย ที่เขาหอบเช่นนี้ เพียงเพราะเมื่อครู่วิ่งหนีเธอใช่หรือไม่ ทิ้งเวลาอยู่นาน ในที่สุดเอาเทียนก็เอ่ยเสียงเรียบข้ารีบร้อนเพราะมีธุระ ที่นี่มืดนัก ออกไปก่อนแล้วจะเล่าให้ฟัง พูดจบก็คว้าหมับที่ต้นแขนเรียวทันที กูอวินแทบจะถูกเอาเทียนลากออกจากตรอกมืดเลยทีเดียว เมื่อร่างของคนทั้งสองหายไปต่อหน้า คนในชุดดำปริศนาก็ค่อยๆ วางสอดสั้นลง ในตาแดงฉานดังเลือดส่องประกายกราดเกรี้ยวร้ายกาจ ไอ้เจ้าเอาเทียนก็รู้จักเป็นห่วงคนอื่นด้วยหรือ นางผู้นี้จะใช่จุดอ่อนของเจ้าหรือไม่ คิดได้ดังนั้น ริมฝีปากบางเฉียบไร้ซึ่งสีเลือดก็เผยเส้นโค้งพิศวง ดูคล้ายสัตว์ร้ายแสยะยิ้ม เมื่อเดินออกมาด้านนอก แสงจากรอดกายก็ทำให้บรรยากาศสว่างขึ้นทันที สีหน้าเอาเทียนยังคงเป็นปกติ เห็นเช่นนั้น กู้อวินก็มิได้ขาดคัน เพราะรู้ดีว่าถึงจะถามไป คนอย่างเขาก็คงเลือกที่จะเงียบไม่ยอมตอบ กู้อวินเลือกเอ่ยถึงสาเหตุที่ทำให้เธอวิ่งไล่ตามเขามากกว่า คุณสารวัตรจ้องมองฝ่ามือของอีกฝ่าย แผลเจ้าดีขึ้นบ้างหรือยัง ได้ไปหาหมอหรือไม่ ไม่เป็นไรแล้ว เป็นดั่งที่หญิงสาวคาดไว้ เอาเทียนยังคงพูดจาสงบ ปากสงบคำ ไม่มีท่าทีว่าจะเรียกร้องค่าเสียหาย หรือสีหน้าประมาณว่า เธอติดหนี้ชีวิตฉันนะ เขาก็ยังคงเป็นเอาเทียนที่เงียบกริบเหมือนวิญญาณดุจเดิม สารวัตรกู้ส่ายหน้าอย่างนึกขำ เออดี คนอย่างนี้ก็มีด้วย ยอมเจ็บตัวฟรีโดยไม่เรียกร้องสิ่งใดตอบแทน มองดูสีหน้าจิ้งจอกเงินในยามนี้ ผิวที่ขาวซีดก็ยังคงซีดเหมือนเดิม ท่าทีเย็นชาไม่มีอาการของคนบาดเจ็บให้ต้องกังวล เมื่อมองจนสบายใจแล้ว กู้อวินก็พยักหน้ารับ เช่นนั้นก็ดี เมื่อครู่เห็นเจ้ารีบร้อน คงจะมีเรื่องด่วนสินะ ไปเถอะ สารวัตรกู้หันกายเตรียมจะผละจากบ้าง แต่ก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อน้ำเสียงเย็นเยียบแฝงด้วยความลังเลเล็กน้อยของเอาเทียนถามขึ้น ตอนนี้เจ้าพำนักอยู่ที่ใดหรือ อยู่ที่เดิม เธอตอบตรงๆ ดวงตาคู่นั้นวาบลึกก่อนจะหลุบต่ำลงมองพื้น อยู่ที่จวนแม่ทัพหรือ อืม กู้อวินพยักหน้ายอมรับแบบไม่คิดอะไรมาก สำหรับเธอแล้ว การที่บอกบ้านแจกเบอร์โทรให้เพื่อนฝูงไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย หญิงสาวทำแบบนี้จนชิน เพื่อนสนิทที่กรมบางคนมาค้างคืนเป็นเดือนๆที่คอนโดส่วนตัวของเธอด้วยซ้ำทว่าคำตอบตรงๆเช่นนี้กลับทำให้คนถามรู้สึกเสียหู ใบหน้าที่ซีดขาวก็ยิ่งเยือกเย็นจนเกือบจะเทียบเคียงกับก้อนน้ำแข็ง ดวงตาคู่นั้นฉายแววเย้ยหยันตนเองวูบหนึ่ง แท้จริงแล้วเหตุการณ์ครั้งก่อนก็แค่คู่รักทำพ่อแง่แม่งอนใส่กัน คนนอกอย่างเขาต่างหากที่แสเข้าไปวุ่นวาย แผลนี้สมควรแล้ว สารวัตรคนเก่งพลันรู้สึกถึงกระแสความเครียดบางอย่างที่หนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ ความไม่พอใจที่ฉายชัดบนใบหน้าของอีกฝ่ายทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ กำลังจะเอ่ยปากถาม เอาเทียนก็หันกายเดินจากไปอย่างไม่เหลียวหลังกลับมาอีก กูอวินยืนอึดอัดอยู่ตรงนั้น สูดลมหายใจลึกเพื่อสงบสติอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่าน พร้อมจะด่าคน หมอนี่เอาแต่ใจตัวเองเหลือเกิน นึกอยากจะคุยด้วยก็หยุดคุย ไม่อยากคุยแล้วก็เดินผละไปไม่บอกกล่าว ทันใดนั้น ชายหนุ่มก็หยุดฝีเท้าลงอีกครั้ง ก็เหมือนกับทุกคราวก่อนหน้านี้ เขาหันหลังให้เธอแล้วพูดออกมาประโยคหนึ่ง จากนี้ไปพอเห็นข้าก็อย่าได้ตามมา ที่เจ้าวิ่งหนีเพราะหวาดกลัวข้าผู้ซึ่งอาศัยอยู่จวนแม่ทัพเช่นนั้นใช่หรือไม่ สารวัตรกู้พยายามจะคาดเดาสถานการณ์ตรงหน้า เมื่อครู่อีกฝ่ายแสดงความไม่พอใจออกมาทันที ที่พบว่าเธอเป็นคนของจวนแม่ทัพ ตำรวจดีเด่นอย่างกู้อวินจับสีหน้าคนไม่เคยพลาด หญิงสาวยืนกอดอกเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงคาดคั้น คนธรรมดาทั่วไปหากถอยห่างจากเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ก็มักจะมีเบื้องหลังที่ไม่ดีซ่อนเร้น เจ้ากำลังทำผิดต่อใครอยู่หรือไม่ จิงจอกเงินหยุดนิ่งไปนานเลยทีเดียว ในที่สุดจึงยอมเอ่ยปาก
เจ้าพูดถูก ข้ากำลังทำผิด เอาเทียนเงยหน้ามองฟ้า เธอเห็นแค่แผ่นหลังสั่นสะท้านของเขา ทำให้ยากที่จะเดาว่าเจ้าตัวกำลังครุ่นคิดสิ่งใด ข้าทำผิดต่อตนเอง ขณะที่กู้อวินยังคงมึนงงอยู่กับคำพูดไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนี้ ร่างในชุดไหมสีดำก็หายไปจากสายตาแล้ว หมายความว่ายังไง ผิดต่อตนเอง กู้อวินรู้สึกกลัดกลุ้มเพราะตีความประโยคที่คลุมเครือนี้ไม่ออก ทำไมทุกครั้งที่เจอหน้ากัน ผู้ชายคนนี้ชอบทำให้เธอรู้สึกสับสน งุนงง แล้วก็จากลา เป็นแบบนี้ตลอดเลย ลองคิดดูแล้ว เป็นไปได้ว่าชายหนุ่มอาจกำลังโกรธที่คืนนี้เธอตาม ไม่ยอมปล่อยจนเขาต้องเสียงานเสียการ ในเมื่อเอาเทียนเป็นนักล่าค่าหัว ก็ย่อมต้องการความเป็นส่วนตัวสูงอยู่แล้ว เอาเถอะ เธอควรเรียนรู้นิสัยของคนรอบตัวเอาไว้บ้าง เพื่อจะได้ไม่เป็นที่รังเกียจของใครๆ เริ่มจากสองคนนี้เลยก็แล้วกัน สู้หลิงอารมณ์แปรปรวน บ้าอำนาจไร้เหตุผล เอาเทียนอารมณ์เลื่อนลอย รักสันโดษจะมาจะไปไม่ค่อยบอก
อ้า เสียงกรีดร้องแหลมสูงเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นกลางอากาศ หยุดทุกความคิดของกู้อวินโดยฉับพลัน สัญชาตญาณความเป็นตำรวจของกู้อวินโลดขึ้นทันที แต่ใจกลับตกวูบลงกับพื้น บางอย่างบอกเธอว่าอาจเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นใกล้ๆ หญิงสาววิ่งตรงไปยังต้นเสียง มาถึงก็พบว่าปากตรอกเล็กแห่งหนึ่ง มีผู้คนยืนออกกันอยู่เต็ม แต่ละคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์ด้วยความตกใจ กู้อวินแทรกฝูงชนเข้าไปด้านใน หูแว่วเสียงคนหาบเร่ผู้หนึ่งกำลังคุยกระซิบกระซาบกับคุณป้าร่างอ้วนที่ยืนอยู่ใกล้ๆ สายตาของพวกเขาจ้องไปยังกำแพงหินตรงปากตรอก ใบหน้าทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว หญิงสาวอ่อนวัยผู้หนึ่งกำลังปิดป้องตาอย่างหวาดผวา ปากร้องตะโกนไม่หยุด มี มีคนตายตาย ด้านหลังมีหญิงอีกคนแต่งกายหรูหรายืนอยู่ไม่ห่าง หญิงผู้นั้นยกมือยันกำแพง อีกมือแตะหน้าอกด้วยท่าทางตกใจ แม้จะไม่ได้สติหลุดเช่นสตรีอ่อนวัยคนแรก ทว่าสีหน้ากลับซีดขาวราวกระดาษ มือที่กุมอกนั้นสั่นน้อยๆ เปลือกตาสั่นไหว ลมหายใจหอบระรัว ดูก็รู้ว่าตกใจแทบแย่ เอ๊ะ หญิงสาวผู้นั้นดูคุ้นหน้านัก กู้อวินครุ่นคิดสักพัก ในที่สุดก็นึกออก นางก็คือคุณหนูอุ้ยฮั่นต้น ที่แนะนำให้เธอเลือกหวีหยกเป็นของขวัญงานแต่งนั่นเอง ว่าแต่ทำไมนางถึงมาอยู่ที่นี่ ดูจากอาการแล้ว นางน่าจะเป็นคนแรกที่พบเหตุการณ์สยองขวัญ กู้อวินหรี่ตามองด้านในตรอก ตรอกนี้ไม่ได้ตันเหมือนอีกที่ที่เธอเพิ่งเข้าไปสำรวจเมื่อครู่ ตรอกแห่งนี้กว้างประมาณสองเมตร ระเกะระกะไปด้วยหลังไม้ก็จริง แต่ตรงกลางยังเว้นไว้ให้เป็นทางเดินเท้า กลางตรอกมีร่างหญิงสาวผู้หนึ่งพาดขวางอยู่บนพื้น ข้างเท้าซ้ายของนางมีโคมไฟบิดเบี้ยวดวงหนึ่งวางไว้ เพราะแสงจากโคมไฟนั่นเอง กู้อวินจึงเก็บข้อมูลดิบของสถานที่เกิดเหตุได้โดยละเอียด สารวัตรกู้ใจกล้ากว่าชาวบ้านทั่วไป เธอก้าวผ่านทุกคนเดินตรงเข้าหาผู้เสียชีวิตเพื่อทำการสำรวจอย่างระมัดระวัง สตรีที่นอนขวางอยู่บนพื้นนั้นเยาว์วัยนัก ผมยาวสยายพันกัน ยุ่งเหยิง เสื้อผ้าบนกายถูกฉีกขาด ผิวเนื้อเปลือยเปล่านั้นขาวผ่องยิ่งนัก จึงทำให้เห็นรอยแผลดำซ้ำหลายจุดได้อย่างชัดเจน กู้อวินนั่งลงหย่องๆด้านข้าง พยายามไม่แตะต้องศพ เพราะอาจเป็นการทำลายรูปคดีก่อนที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะมาถึง คุณสารวัตรเก็บรายละเอียดบนใบหน้าผู้ตายบ้าง ดวงตาเบิกถลน ลิ้นปลิ้นออกนอกริมฝีปาก ฝ่ามือสองข้างแข็งเกร็ง และยกขึ้นกุมลำคอ ดูท่าแล้วนางคงจะถูกบีบคอ และเจ้าตัวพยายามปัดป้อง แต่ไม่เป็นผลกระทั่งสิ้นลมหายใจ อืม แต่กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นก็ทำให้กู้อวินสงสัยในประเด็นอื่นอีก สายตาสารวัตรนักสืบกวาดมองไปมา ในที่สุดก็หยุดตรงท่อนล่างที่เปลือยเปล่า
แววตาของสารวัตรกองปราบฉายประกายโกรธเคืองขึ้นมาโดยพลัน ตรงกลางระหว่างสองขาขาวผ่องของหญิงสาว มีรอยแผลชัดเจน เลือดไหลทะลักนองทั่วพื้น ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สาวกุมหมัดแน่นจนข้อนิ้วลั่นเสียงดังกรอบแกรบ จากนั้นก็พยายามสูดลมหายใจลึกอยู่ครู่หนึ่ง จึงค่อยสงบไฟโทสะในอกลงได้ เธอพิจารณาสถานที่เกิดเหตุต่อ ในความมืดนั้นมีอีกร่างกำลังนอนขดตัว และทำท่าเหมือนกำลังจะขยับ
ทางนั้นยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ ชัดเจนว่ามีคนเห็นเช่นเดียวกันพ่อค้าหาบเร่ตะโกนก้อง ผู้ที่ใจกล้าหน่อยคิดจะเข้าไปดู แขนเรียวยาวของกู้อวินยื่นขวางหน้าพวกเขาไว้ อย่าเข้าใกล้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ คนพวกนี้อาจไม่รู้ว่าการคงสภาพเดิมของที่เกิดเหตุนั้นสำคัญแค่ไหน ชั่วโมงแรกหลังจากพบศพเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุด เพียงแค่เส้นผม รอยเท้า หรือกระทั่งการจับต้อง อาจมีผลต่อการวิเคราะห์รูปคดีได้เลยทีเดียว เสียงปรามเข้มลึกที่ออกจากปากสตรีเยาว์วัยทำเอาเหล่าพ่อค้าหาบเร่ถึงกับสะดุ้ง ทุกคนมองร่างเล็กที่กำลังตรวจตราสถานที่เกิดเหตุอันชวนขนหัวลุก ด้วยท่าทีเรียบเฉยสงบนิ่ง ก็รู้สึกเลื่อมใสขึ้นมา ดรุณีน้อย ผู้นี้ดูไม่เหมือนสตรีทั่วไปเลยสักนิด หนำซ้ำคำสั่งเฉียบขาดที่เปล่งออกมาอย่างยากจะคัดค้านอีกด้วย หลายคนค้ากันถอยห่างออกมา มีคนหนึ่งอาสาวิ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ กู้อวินขอคมไฟจากคนแถวนั้นมาถือไว้ในมือ แล้วเดินเข้าหาร่างที่นอนขดตัวกลมอยู่บนพื้นอย่างระมัดระวัง เมื่อเข้าใกล้จึงเห็นว่าเป็นเด็กสาวในชุดบ่าวรับใช้ ร่างผอมบางกำลังกอดตัวเองที่สั่นสะท้านไม่หยุด ศีรษะสบเข้ากับต้นขา ไม่ยอมเงยขึ้นแม้ว่าจะได้ยินเสียงเรียกก็ตาม กู้อวินมิได้เข้าไปประคองนาง ทำเพียงยื่นโคมไฟเข้าใกล้ตัวเด็กสาว ทำให้ตัวเองและอีกฝ่ายอยู่ใต้แสง ทิ้งระยะเวลาให้นางรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย เมื่อเห็นว่านานพอแล้วจึงได้เอ่ยปาก แม่นางเจ้าเป็นอะไรไหม เด็กสาวขดตัวเข้ากอดตนเองแน่นขึ้นกว่าเดิม ยังคงมิกล้าขยับกาย กู้อวินรู้สึกสงสารจับใจ ให้ข้าพาเจ้าออกจากที่นี่ดีหรือไม่ เด็กสาวตัวแข็งไปครู่หนึ่ง นานนักจึงเงยหน้าขึ้น คราบน้ำตากับรอยเช็ดลวกๆบนใบหน้าทำให้ผิวแก้มอ่อนเยาว์เป็นรอยแดงขึ้นใหญ่ ดวงตาหวาดผวาจ้องมองกู้อวินแบบไร้ซึ่งคำพูด เมื่อแน่ใจว่าอีกฝ่ายเห็นตนอย่างชัดเจน กู้อวินจึงทดลองแตะท่อนแขนของหญิงตรงหน้าอย่างเบามือ เพื่ออย่างอารมณ์ นานสั่นอยู่ทีหนึ่งมิได้ผลักออก สารวัตรกู้เห็นดังนั้นก็รู้สึกพอใจ จึงออกแรงดึงหญิงผู้นั้นขึ้นจากพื้น ความเข้มแข็งที่ได้รับเหมือนจะทำให้นางตกใจกลัว เริ่มดิ้นทุรนทุรายด้วยอาการหวาดผวา กู้อวินกลัวว่านางจะทำลายหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุ จึงไม่ยอมคลายมือออก สารวัตรกู้ลากเด็กสาวออกมาจากตรอกมืด เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่สว่างจ้า ความกลัวของนางเริ่มลดม้อยลง ทว่ายังดิ้นรนสุดชีวิต เพราะผลจากที่เกิดเหตุแล้วขุนสารวัตรจึงปล่อยมือออก เด็กสาวทรุดกายลง นั่งกับพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง ตัวสั่นไม่หยุด กู้อวินย่อกายลงนั่งเคียงข้าง เลือกสอบปากคำด้วยน้ำเสียงสบายๆ ผู้ตายเป็นอะไรกับเจ้า เมื่อครู่เจ้าเห็นอะไรหรือ เด็กสาวตัวเกร็งขึ้นอย่างชัดเจน ยกสองมือขึ้นทิ้งผมตัวเองอย่างแรง เสียงครางของนางก่อให้เกิดความรู้สึกเวทนาในใจของผู้ที่ได้ยินทุกคน ข้า ข้า เลือด เลือดเยอะมาก คิ้วเรียวของสารวัตรกู้ขมวดเข้าหากัน ก่อนอื่น เธอดึงมือเด็กสาวที่ทำร้ายตัวเองลงมากุมไว้ เอ่ยถามต่อ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว บอกข้าสักนิดเถอะว่าเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นหรือ อีกฝ่ายส่ายหน้าอยู่ตลอด พูดอะไรไม่ออก อวีฮั่นตนที่เพิ่งสงบจิตสงบใจลงได้ ครั้นเห็นกู้อวินถามคาดคั้นกับผู้เคราะห์ร้ายไม่หยุด จึงออกอาการไม่พอใจ ก็เห็นอยู่ว่าสาวน้อยผู้นั้นตกใจจนพูดจาไม่เป็นประสา ทำไมยังต้องคาดคั้นกันแบบนี้อีก หรือจะเป็นพวกใคร่รู้เรื่องของชาวบ้าน อวีฮั่นโน้มร่างลงกุมบ่าสาวน้อยที่กำลังตัวสั่นเบาๆ แล้วเอ่ยปาก อย่างไม่เห็นด้วย ไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูด จากนั้นก็ปลายตามองอย่างกู้อวิน เอ่ยต่อเสียงเข้ม นางตกใจขนาดนี้แล้ว เหตุใดเจ้ายังต้องถามคาดคั้นกันอีก ผู้ที่ได้รับอบรมมาดีอย่างคุณหนูอวี้นั้น ยามพูดกล่าวโทษผู้อื่น น้ำเสียงยังฟังดูไม่เกรี้ยวกราด ซ้ำโทนเสียงที่ใช้ก็ละมุนละไมยิ่งนัก กู้อวินนิ่งเงียบครุ่นคิด เธอหรือจะอยากคาดคั้นเด็กสาวผู้นี้ ที่จำต้องถาม เพราะนางคือผู้เห็นเหตุการณ์เพียงคนเดียวของคดีนี้คำให้การในครั้งแรกนั้นสำคัญมาก เพราะเป็นการหลุดปากออกมาด้วยความตกใจ คำพูดของช่วงเวลานี้จึงเป็นความจริงที่มิได้ปรุงแต่ง ไม่มีความ